แป๊บนึงนะ เริ่มยัง
อ้าว
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมน้องนิวครับ ผมจะมาทำคลิปส่งให้พ่อของผมดูครับ คือการปั่นจักรยานคันใหม่ เพราะว่าสองคันเก่าผมมันอีห่างหาดาวไปแล้วครับ แล้วก็ เพิ่งไปซื้อเพิ่งกลับมาเมื่อกี้ครับ แล้วก็ซ้อมไปสองสามรอบครับ แล้วก็มาถ่ายคลิปครับ ผมจะลองปั่นดูนะครับ
ปั่นได้ไหมลองดูซิจักรยานคันใหม่นะเพิ่งซื้อมาย่าซื้อให้ซื้อมาเท่าไหร่นะคันนี้
2,000 กว่า
2,000 กว่าบาทเอาลองดูลองปั่นเอาขาตั้งกันก่อนเตี้ย นั่นเอาขาอันมันขึ้นเดี๋ยว เอาขึ้นเอาขึ้นไหมเอาขึ้นลองดูสิ
แป๊บนึงนะ
เอาจอดไว้ก่อนเออจอดไว้ก่อน ใช้ความสามารถเฉพาะตัวอ้าว เตะตรงไหนเอาไว้เตะตรงไหนเออเตะตรงนั้นนะอ้าว ลองดูสิปั่นขึ้นได้ไหมเนาะ ปั่นครั้งแรกนะนี่ฝึก โอ้โห ไปได้สบายเลย ปั่นไปได้เลย เอาปั่นกลับมาทีนี้ ขอจัดจักรยานก่อนโอ้ มือใหม่หัดปั่นนะครับนี่ มือใหม่หัดปั่นปั่นปั่นจักรยานน้องนิวได้จักรยานคันใหม่กำลังขยันกำลังฝึกซ้อม ครับ อยู่ป่าทุเรียนหลังบ้านปู่นี่เองนี่ครับต้นทุเรียนนะครับนี่
23 กว่าต้น
23 กว่าต้นต้นทุเรียน เอาขาตั้งขึ้นหรือยัง ขึ้นแล้วก็มาปั่นมาเลย เอาขาตั้งขึ้นเถอะก่อนนะ มือจักรยานใหม่นะวันนี้ครับ เตะเตะตรงไหนเอาให้เตะตรงไหนเตะเออเตะตรงนั้นแหละ ลองดูครับตัวนี้จะไปรอดไหมน้อยน้อยลองดูสิ โอ้โห ไปได้สบายเลย อือหือ ครับ